สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็นะ เข้าเรื่องเลยนะครับ นะก็หลังจากที่ถ่ายคลิปเครื่องเสียงเล็กๆบ้านๆไปเนาะก็ผมเพิ่งลงไปได้ประมาณ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะ มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าขยับเป็น 18 BV นะ เก็บเงินเอา เฮ้ย ผมแปลกใจมากเลย ถ้าดูผมก็น่าจะรู้ว่าผมอ่ะชอบสูตรอะไร ถ้าเป็น FC ผมนะ หรือไม่ใช่ FC นะ หรือเพิ่งมาดูครั้งแรกแล้วคอมเมนต์มาหมาแบบก็ได้คอมเมนต์แบบมาหมาไป ฮะ ผมก็เลยบอกว่านะ ผมเลยตอบกลับไปว่านะครับ คุณชอบ BV นะ คุณก็เก็บตังค์ซื้อเอานะ คุณก็ซื้อเอาของคุณเองอ่ะ จะมาบอกผมทำไมนะ อะไรประมาณนี้นะครับ นะ ก็เท่ากับว่านี่ความคิดของผมนะ ถ้าว่าคุณมาสั่งให้ผมซื้อนะ ถามผมยังผมชอบไหมนะสูตร BV นะ ผมไม่ได้ออกงานจะไปเล่นทำไมอ่ะพวกหน้าปงหน้าปิดอ่ะ ผมฟังง่ายๆสบายๆเอาแค่พอทำคอนเทนต์นะ เอาแค่ตัวเองชอบนะ แล้วบอกเลยนะตั้งแต่ผมเล่นเครื่องเสียงมาเนี่ย พูดตรงๆนะ FC สายเครื่องเสียงที่มาดูก็อย่าโกรธผมนะ สูตร BV เนี่ย ไม่ได้อยู่ในหัวสมองผมเลยนะ ผมพูดตรงๆนะครับนะ ผมไม่ชอบอ่ะไม่ได้เกลียดแต่ไม่ชอบนะครับนะ อยู่ดีๆนะมาบอกให้ผมนะเนี่ยผมเบอร์หน้าไว้หน่อยเนี่ย เนี่ยเอาดูเอาประมาณเนี้ย เห็นไหม เนี่ย บอกให้ผมซื้อเอาซื้อ18 BV ถามผมยังผมชอบไหมผมถามแค่นั้นแหละ นะถ้าคุณมาสั่งผมนะคุณไม่ได้ รู้ตัวตนอะไรของผมบอกนะ ถ้าบอกว่ามาดูคลิปผมมั่งก็แสดงว่าดูไม่ครบทุกคลิปหรอกนะ ถ้าบอกว่าดูตลอดนะ ผมจะบอกเลยนะ ตู้ที่ผมอยากได้และที่ผมชอบมากที่สุดนะ ก็คือตู้เปิดนะ คือสูตรอะไรคือ J-Bin ผมบอกไปในเลยนะบอกไปในคลิปนี้เลยนะ ผมชอบ J-Bin นะ มันฟังนุ่มลึกมันฟังง่ายดีนะแต่ถ้าลองมาตู้ปิด ตู้ปิดที่ผมชอบที่สุดคืออะไร เทอร์โบนะ สูตรเทอร์โบ BB เนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวไม่อยู่หัวสมองผม ผมไม่ชอบนะ เออ นะ บอกให้รู้ด้วยนะครับ ไม่ได้มาโกรธมาเกลียดอะไรหรอก มาพูดให้ฟังเฉยๆนะ คือความชอบของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันเนาะ ผมชอบแบบนี้นะ คุณเป็นแฟนคลับ คุณเป็น FC คุณเป็นผู้ติดตาม คุณก็ต้องแบบ เออ นะ คุณก็ต้องให้ความสนับสนุนผมมาว่าผมชอบอะไรเนาะ คุณไม่ได้เป็นโคตรเหง้าสักหลาดผมไม่ได้เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ผม คุณมาสั่งอะไรผมอ่ะ คุณรู้เปล่าว่านิสัยผมอ่ะใครสั่งใครได้นะใครสั่งอะไรผมได้นะผมจะบอกเลยคนอย่างผมไม่มีใครสั่งได้หรอกนะ ผมไม่ได้อะไร แต่ผมแค่มาบอกเฉยๆนะ ผมอ่านคอมเมนต์แล้วมันก็แปลกๆนะ แต่คือผมไม่ได้เกลียดอะไรเขานะ คนที่มาคอมเมนต์เนี่ยแค่บอกเฉยๆนะ คุณชอบบีบีคุณก็ไปซื้อของคุณเอา แต่ผมไม่ชอบนะ นะ ถ้าเกลียดผมเพราะผมไม่ชอบบีบีก็คุณก็ไปดูช่องอื่นเถอะนะ ไม่จำเป็นต้องมาหาผมก็ได้นะครับ ผมก็แฟร์พอนะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้ถูกใจใครขนาดนั้นหรอกนะ ก็ชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะ ถ้าไม่ชอบผมเกลียดผมก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ไม่ต้องมาอะไรก็ไปดูช่องอื่นนะ เออ นะครับนะ ผมก็มาบอกมาแค่อยากจะมาบอกประมาณนี้นะ แล้วก็คือ FC ที่มาดูใหม่ที่เผลอกดเข้ามา ที่ว่ามาดูจะมาดูเครื่องเสียงแล้วมาเจอผมก่อนคลิปนี้ก็ บอกให้รู้ไว้เลยนะ ผมไม่ได้ชอบ BB นะครับนะ ผมชอบพวก J-Bin นะลองมาก็เทอร์โบแค่นั้นแหละนะ เออใครชอบก็เรื่องเขานะครับนะก็ประมาณนี้เนาะนะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะที่มาคอมเมนต์หรือว่าติเตียนยังไงก็ช่างนะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะ ไปที่ช่องอื่นนะครับ ถ้าชอบผมก็คอมเมนต์ให้กำลังใจได้ผมไม่ว่านะครับนะแนะนำอะไรได้นะ ผมไม่ว่าเลยนะครับ อยากดูรีวิวเนี่ยเออเครื่องเสียงอะไรที่ผมมีอ่ะคอมเมนต์มานะไม่ใช่เหมือนไอ้นั่นอีกคนนึงนะไม่ถ่ายสายสัญญาณให้ดูมั่งไม่ดูถ่ายสายลำโพงให้ดูมั่งเอ้าก็ผมจะไปรู้เหรอคุณอยากดู ก็ผมบอกไปแล้วว่าอยากดูก็คอมเมนต์มา เออนะอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มานะครับนะ ผมรีวิวให้ได้หมดว่าแต่ว่าคุณคอมเมนต์ของมานะครับนะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมเนาะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ